เงียบๆเลยเด้อพี่คิมจะอัดคลิปเด้อ
แต่น้องอยากถ่ายกับพี่คิม Mine craft นะ
ฮัลโหลสวัสดีครับตอนนี้คือในรายการ Kim Kim TV นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ ไม่รู้อะอ่านไม่ออก เอ้ยเดี๋ยวลืมใส่เซิร์ฟเวอร์ ไม่เอาดิ เอ้ย ทำสดๆเลย มา ปาดานา เปลี่ยนภาษา GG เกมกาก อันนี้ก็ S เอ้ย S เอ้ย G 2 .lbsg.net ไป ขึ้นแล้วเว้ย <laughs> ตอนนี้ ผมจะกินอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับอะไร
น้องขออยากไม่เจอพี่
เอาแป๊บนึง ไป เดี๋ยวลืมสมัคร ล็อกอิน ครับ REGISTER วรรคตามรหัส7 ตัว 1 1 2 3เหลืออีก1 U อะไร U C A N อะไรวะ
อะไร
เนี่ยมันอ่านว่าอะไร
U
U
C A N
อะไรวะ
C A N
ดู U แล้วก็อะไรดูอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้อง ช่างมันครับ เอาไป อะไร เว้ยแหลก เฉพาะ VIP เหรอ
T A P
โอ้ยเต็ม มันบอกว่าเต็มอะ เต็มมาทุกอันเลยเหรอ เต็มฮะ เต็มฮะ
คุณไม่ได้
เต็มครับ
เต็มครับ
ก็ไม่เป็นไร ครับ ไป ไปเล่นอันนี้ก่อน เดี๋ยว จะเป็นวิธีจากไหนวะ
ไม่ใช่หรอกมันก็เคยเห็น
เราจะขึ้นยังไงวะ ชิบกายแล้ว
ฉันมาต่อตัวไม่ได้หรอ
ชิบกายแล้วโอ้ย
ต่อเธอไม่ได้หรอ
โอ้ย จะไปยังไงวะ ขึ้นได้แล้ว ผมขอไปถ่ายรูปกับไอ้กระดูกตรงนั้นก่อน เป็นของที่ระลึก นะ ครับ ตรงนี้แหละ3 2 1เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะลงไปเอากดเสียงลง3 2 1เอาใหม่เอาใหม่กดไม่พร้อมกัน3 2 1เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอา ดูอะไรวะเนี่ย โดนแบนเหรอ เอ้าไม่ได้ทำอะไรเหรอแม่งโดนแบนหรือเปล่า 3 2 1แชะ เอา เป็นไร
มันหายไม่ได้หรือเปล่า
เอาเซิร์ฟใหม่ได้เปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ นะครับ GG เกมกาก เรารอแป๊บหนึ่งนะขอไปดู IP เซิร์ฟก่อน ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
ของ ใครอะ
รอก่อนสัก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
พี่ต้องเคยเห็นอยู่มันอยู่ในเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึง เจาะเซิร์ฟเวอร์ขอดูก่อนแป๊บนึง
ยากันยุงเหรอ เฮ้ยยากันยุง
แป๊บนึงนะครับ p e dot อะไรวะ p e dot อะไรวะแป๊บนึงนะ p e dot h y p I x
E L
E L
N E T
N
E
dot N E T แค่นี้
T
ไป เข้าไปเลย เซิร์ฟนั้นเข้าไม่ได้โดนแบนนะ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาแล้วครับที่เซิร์ฟบอยอะไรวะ
อย่าทำแขน
ไม่รู้เหมือนกันนะผมเคยเล่นอยู่แต่ผมลงไปแล้วกดออก กดรูปมันออก
เซิร์ฟเวอร์
แต่ โอ้ย <coughs> แลก ตุกมากเลยตอนนี้ อุ้ยตกโลก
แต่พี่ก็อยู่ที่เดิม
รออีกกี่วิวะ เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันทำยังไงวะ อะไร
โอ้ย
<laughs> ได้ที่ขุดมาแล้ว โอ้ได้ที่ขวานเหล็ก เอ๊ะที่ขวานเหล็กวะสั้น
ก็ควายเหล็กจริงๆนี่ล่ะ อุ้ยเพชร เพชร
ได้ที่ก่อนแล้วครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมอยู่จังหวัดอะไร ผมอยู่จังหวัดหนองคายครับผม หนองคายเมืองน่าอยู่ เดี๋ยว ลืมกดชีพ กับ กระตุกกระตุก เอาไอ้เดอะฮักเอ้ย ใช่เดอะฮักหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ